สวัสดีวัยรุ่น วันนี้เราจะมาเล่น Spiky Trident ที่มีคนขอมาใน YouTube นะ ความจริงมีคนขอให้เล่นเซเบอร์อะไรมากมาย แต่ผมขอเล่น Spiky Trident ก่อน เพราะว่าผมอยากจะเล่นมันมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ไม่มีโอกาส และน้องเขาเนี่ยก็ขอให้ผมเนี่ยเล่น Spiky Trident กับหมัดซุปเนาะซึ่ง ผมจะเอาช่วงที่ผมเล่นหมัดซุปไว้ข้างหลังเนาะซึ่งผมขอเล่นเป็นหมัดอิเล็กโตแล้วกัน คือเรื่องของเรื่องคือหมัดอิเล็กโตเนี่ยมันค่อนข้างจะเล่นง่ายนะ เพราะว่าผมชอบเล่นนะผมไม่ได้หมายความว่าหมัดซุปมันจะอ่อนนะ แต่ ผมเล่นมันไม่เป็นจริงๆ คือแบบผมไม่ตรัสรู้เรื่องหมัดซุปจริงๆนะ และตอนนี้ผมกำลังสู้แบบตะลุมบอลกับแมกมาแล้วก็มังกรอยู่ ซึ่งจังหวะนี้ผมก็เก็บไปหนึ่งที คือสไปกี้เนี่ยแบบแรงมากๆนะสวบไปฆ่ากลางอากาศ ลืมบอกไปว่าเราอยู่ในซีรีส์เส้นทางของนักดาบ EP 2 ดาบที่เราจะเล่นในวันนี้ก็คือสไปกี้ไทเดนตามคำขอนะ ดาบอื่นๆค่อยตามมาทีหลังแล้วกันนะครับ ซึ่งจังหวะนี้เนี่ยผมกำลังวิ่งไล่มังกรแล้วผมดันดูดแบบโดนซะงั้นแล้วดู one shot แบบชิวๆอ่ะซึ่งมันหลบได้นะครับมังกรมันเปิดฮาคีเป็นนะ เป็นอะไรที่ สุดยอดคือคนที่หลบสไปกี้ไทเดนเป็นก็คือหลบเป็นเลยนะ ดู combo one shot โอ้ไม่โดนวุบยังไงครับจังหวะนี้โบะ คือพอมาดู combo ตัวเองเล่นแล้วมันดูกาวๆยังไงไม่รู้จากนั้นเราก็โดนมังกรลาสไปดึงๆจากนั้นผมเห็นคนฟาร์มอยู่และแน่นอนสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือไปฆ่าเขาและนี่คือ combo ลากขึ้นไปสังหาร แล้วมันก็ขึ้นว่าคุณฆ่าได้น่าสงสัยเกินไปก็คือเหมือนโปรไง จากนั้นเนี่ยผมเห็นคนที่กำลังฟาร์มอยู่ ซึ่งสิ่งที่ผมจะทำเนี่ยก็รู้ๆกันอยู่ และนี่ก็คือ combo ลากไปฆ่ากลางอากาศเป็นไงแบบ ตุ๊บ แรงมาก one shot ได้โคตรเท่ จากนั้นแมกมากับมังกรก็สู้กัน ซึ่งแน่นอนพระเอกเนี่ยจะมาอยู่สงครามเอง ซึ่งผมก็ดูดไม่โดนนะ จากนั้น ผมก็ combo นี้อีกแล้วนะครับ combo นรกฟึบ แล้วก็ขวดโอ้โห เรียบร้อยมังกรตายให้ผม2/3แล้ว จากนั้นพวกเราก็สู้กันต่อ คือทั้งเซิร์ฟเนี่ยมีแค่3คนนะที่สู้กันแบบโอ้โห เอาจริงเอาจังกันเหลือเกิน ซึ่งแน่นอนนะครับ เวลาสู้แบบตะลุมบอลเนี่ยสิ่งที่ผมจะทำก็คือ หาจังหวะ one shot แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก จากนั้นผมเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วก็มาที่เกาะกลาง ซึ่งตอนนี้ผมกำลังสู้กับผลพิษอยู่ แล้วผมก็ได้จังหวะดูด แล้วดู combo ครับสไปกี้ไทเดนแรงมากนะ คือผมอาจจะ combo แบบลวกๆหน่อยนะ ต้นๆเนี่ยผมเริ่มแบบหัดเล่นสไปกี้นะ ซึ่งแน่นอนเจอกับพิษเนี่ยเราก็ต้องหวั่นไหวอยู่แล้ว แต่คราวนี้เลือดมันน้อยกว่าเราไง เราจะไปกลัวมันทำไม ฆ่าไปนะครับ โบ๊ะแรงมากดูดิ damage 8,000 ยังเอาอยู่นะ จากนั้นช็อตนี้เนี่ยผมกำลังวิ่งไล่ฆ่าบิ๊กมัมอยู่ ซึ่งแน่นอนมันเปิดผมก่อนนะ ผมกำลังสวนคืน ซึ่งมันก็มีบางช็อตที่ผมว้าวมาก และก็เหตุที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น คือ ผมโดนสวนตายบิ๊กมัมแรงมากเว้ย โอ้โห โบ๊ะแตกแบบนี้งงๆ จากนั้นผมก็ไปท้าสู้กับเขา เพราะเมื่อกี้เราก็โทษเกมไม่ได้เนาะ เพราะว่า skill ของหมัดมังกรเนี่ยมันจะอยู่นิ่งใช่ปะล่ะ แล้วผมก็เปิดเข้าไป ปุ๊บ ต่อย รอบนี้เป็นหมัดซุปนะครับ ผมเล่นเป็นหมัดซุป จากนั้นผมย้ายเซิร์ฟแล้วก็ตามไปฆ่าบิ๊กมัม ซึ่งผมเจอบิ๊กมัมที่แบบกำลังเดินอยู่ ซึ่ง เอาตรงๆคือบิ๊กมัมเขาก็ไม่สู้กับผมเลยนะ ผมก็ขอฆ่าเขาละกันนะครับ จากนั้นก็มีคนหมัดมวยกันอยู่แถวนี้ คือความจริงผมก็ไม่อยากจะยุ่งหรอกนะ แต่ว่ามันดึกแล้วเว้ย อยากจะได้ไฮไลท์ไง ก็ ขอฆ่าสักหน่อย ส่วน combo หอกคาตาคุริเนี่ยไม่ต้องถามนะครับ คือผมมีเป็นโหลเว้ย ใครอยากได้ก็บอกมา เดี๋ยวแจก 1,000 combo โชว์ไปหนึ่งที นับวันในช่องนี้มันยิ่งขี้โม้เรื่อยๆ แล้วช็อตนี้ผมกำลังแบบไปล่าคนอยู่ ซึ่งมันมีคนโปรด้วยนะเห็นไหม แบบโปรฟาร์มบอสนั่นแหละ ซึ่ง ผม skill โดนแต่บอสเว้ย แล้วผมก็กด skill X หมัดไปนะ ตาย จากนั้นคนที่ผมตีจากบอสแจ็คเนี่ยมันก็หนีเว้ย ซึ่งผมก็ตามด้วยหอกคาตา ซึ่งแน่นอนตอนนี้เนี่ยมันจะน่าจะเข้า warp นะครับ แต่ดูเหมือนว่าเขาเข้าไม่ได้สักที ไม่รู้ว่าเขาไม่มี warp หรือเขาเข้าไม่ได้หรือยังไง นะ แล้วซึ่งเขาเข้าไม่ได้อะแล้วเขาเล่นเป็นยามะด้วย เป็นสายดาบนะครับ เป็น combo ที่ ประหลาดใจเหลือเกิน เดี๋ยวครั้งหน้าเราเอา combo เขามาเล่นดูแล้วกันนะครับ แต่ก็แรงเอาเรื่องนะ คือเขากด skill มั่วๆทำไงได้อะก็มันที่แคบไว้ยังไงต้องโดนอยู่แล้ว จากนั้นรอบที่2ผมแก้มือกับโมจิ คือรอบแรกเนี่ยผมแพ้เขาเป็น combo one shot ที่โหดมากๆเลยครับคนดู ซึ่งแบบมันหลุดไม่ได้เลยนะ combo โมจิเนี่ย เท่าที่ผมโดนมาคือแบบตายอย่างเดียว แต่รอบนี้คือผมสวนได้ไง แต่ผมแพ้เขาไป2รอบนะครับ ชนะแค่รอบเดียว และใครอยากจะให้ผมลองทำ combo โมจิเนี่ย ก็ว่าวมาเลยเดี๋ยวจะลองแกะ combo เขามาเล่นดูเนาะ เป็น combo ที่โหดเอาแบบเอาเรื่องอะ่ะ คือหลุดไม่ได้เลย โดนทีก็ต้องตายอย่างเดียวนะครับ จากนั้นผมทำการย้ายเซิร์ฟ แล้วตอนนี้เนี่ยโจรสลัดกำลังปลูกปราสาท ซึ่งผมก็ฆ่าไอ้มารีนตัวนี้อยู่ ซึ่งผมอาจจะดูฆ่าช้าหน่อยเนาะ เพราะว่า skill มันไม่ค่อยมี skill ของผม แต่สิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้น นั่นก็คือผมโดนลาดตึงๆ มันลาดได้ไงวะ ซึ่งคนที่ลาดเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นคนใช้วีนอมมานะ ผลพิษนั่นแหละ ซึ่งผมโดนลาดเนี่ยผมไม่ได้หัวร้อนหรอก ผมแค่อยากจะสู้แค่นั้น มึงแย่งไฮไลท์กูเหรอนี่ เพราะฉะนั้นโดนซะ และนี่ก็คือ combo จันไรอีกแล้ว ดู one shot นะครับ แรงมากเลย จากนั้นช็อตนี้คือผมก็จะตายคือเลือดเหลือแค่ 1,000 เองอ่ะคือตอนนี้โดนลุมกระทืบอยู่นะครับการโดนกระทืบเนี่ยคือเป็นเรื่องปกติของผมละไปเซิร์ฟไหนก็โดนแต่กระทืบ ก็ลาดเข้าไปนะครับแค่นั้นแหละ ตึงๆซึ่งรอบนี้ดูเหมือนว่าผมจะสู้กับวีนอมคือไอวีนอมเนี่ยมันมาล้างตาเรา ซึ่งมันก็โดน combo one shot อีกแล้วแต่มันไม่ one shot เพราะอะไรนั่นล่ะ เราไม่มี buff ค่าหัวยังไงล่ะแค่นั้นแหละจบเลย แต่เอาตรงๆถ้าเกิดผมเป็นวีนอมเนี่ยคือเอาง่ายๆสู้ลำบากมากนะครับเพราะเลือดเหลือแค่นั้นอ่ะคือโดนแค่ skill เดียวก็ตายอยู่ดีนะ จากนั้นผมวิ่งตามมารีนที่เซิร์ฟถัดมาซึ่งแน่นอนผมโซดูดไปโดนใครไม่รู้นะดูเหมือนว่าตัวแรกจะไม่เปิด PVP แต่ตัว2เปิดและนี่ก็คือ combo อีกแล้วนะครับดูจงจำและนำไปใช้แรงมากๆเลยนะแต่ว่าอย่าใช้บ่อยๆเพราะว่า มันแก้ทางได้ง่ายอยู่ โอเคครับทุกคนช็อตนี้เนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนเห็นคนที่ผมสู้อยู่ด้วยตอนนี้นะก็คือ คนเนี้ยเขาใช้เคียวนะครับและสิ่งที่เขามีก็คือ เขาแบบ ตีธรรมดาเคียวแบบรัวมากเลยนะครับไม่รู้ว่าในคลิปวิดีโอเนี่ยจะชัดหรือเปล่าแต่ต้องดูใน YouTube นะมันถึงจะชัด คือแบบ เขาใช้แต่เคียวจริงๆนะครับเขาไม่ใช้หมัดเขาไม่ใช้ผลอะไรเลยซึ่ง คือมันเป็นโปรชนิดหนึ่งอ่ะ ซึ่งผมก็อธิบายไม่ถูกนะครับแต่เอาตรงๆคือ จากประสบการณ์คือเขาใช้โปรแน่นอนนะครับ จริง จริงๆไม่ได้โม้ ซึ่งแน่นอนครับผมก็โดนเขาฆ่าตายกูโดนโปรฆ่าตาย คือมันเป็นโปรอะไรไม่รู้นะครับมันไม่ได้ต่อยรัวๆนะแต่ว่ามันฟันรัวๆด้วยเคียวนี่แหละ จากนั้นผมเนี่ยก็ไปหาเขาอีกหนึ่งรอบซึ่งครั้งนี้เนี่ยผมก็ one shot เขาได้ซึ่ง ผมไม่ได้สังเกตเขานะว่าเขาตีรัวๆหรือเปล่าเพราะผม one shot ไปเลยรอบเนี้ย จากนั้นผมก็มาที่เกาะกลางแล้วก็ไล่ล่าคนอยู่ซึ่งไอ้นี่เนี่ยดูเหมือนว่ามันจะเข้าที่ warp อีกแล้วคือเข้าทีไรเดี๋ยวขนลุกทุกทีเลยอะ คือผมไม่ค่อยชอบเลยที่จะตามคนแบบเข้า warp เนี่ยมันดูแบบ เหนื่อยอ่ะเข้าใจไหมมันเหนื่อยแล้วก็เสี่ยงตายได้ทุกเวลาเลยจริงๆแต่พอสุดท้ายเนี่ยเราก็สามารถเอาชนะเขาได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเขาเล่น combo อื่นเนี่ยคือเราตายได้เลยนะ จากนั้นผมมีคนรับ quest ซึ่งสิ่งที่ผมจะทำเนี่ยก็คือเปิดเขาแล้วตอนนี้ผมยังไม่มี buff ค่าหัวนะผมค่าหัว25ล้านอยู่ ซึ่งมัน one shot ไม่ได้นะครับ และก็โดนวีนอมลาดไปตึงๆ แล้วถามว่าพี่มึงจะสู้กับวีนอมไหมคือตอนแรกอะผมจะสู้เว้ยแต่ว่าเขาเนี่ยคือ แปลงร่างเป็นแบบ เขาเรียกอะไรจะร่างมังกรก็ไม่ได้ร่างวีนอมแบบ ตลอดเลยนะครับเขาไม่คืนร่างเลยนะคือแบบ นั่นแหละผมก็เลยหนีมาถือว่าผมแพ้เขาแล้วกันงั้นอะ จากนั้นผมย้ายมาในเซิร์ฟถัดมาซึ่งเปิดมาผมก็ฆ่าไปหนึ่งตัวแล้วคือมันกำลังสู้กันอยู่ดุเดือดมากเซิร์ฟนี้สู้กันกี่คนไม่รู้ แต่ที่รู้ๆก็คือผมโดนลุมนะแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก เรื่องจะเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะคือโดนลุมนะแล้วจังหวะนี้ก็ โดนลัดไปนะครับด้วยดาบบิ๊กเมามั้งถ้าจำไม่ผิด และแน่นอนล่ะผมก็ต้องฆ่าเขาให้ได้เพราะผมแค้นเขามากแล้วเขาเล่นผลที่ผมเกลียดที่สุดนั่นคือประตู จากนั้นผมเห็นคนยืนนิ่งไม่รู้มันรันโปหรือเปล่านะแต่ผมก็ฆ่าเขาไปนะซึ่งคอมโบต่อไปนี้อย่าไปทำตามซึ่งมันมั่วมากๆคือเขายืนนิ่งแบบ ไม่กระเด็นเลยเว้ยผมใช้ skill ทีไรเขาไม่กระเด็นทุกที จากนั้นผมก็มาที่เกาะก้างซึ่งผลสั่นเนี่ยมาสู้กับผมนะซึ่งผมก็ใช้ combo อีกแล้ว คือ combo ของคาตาคุริเนี่ยมัน ใช้ได้เรื่อยๆ จากนั้นผมก็ไปไล่ฆ่าคนอื่นอีกแล้วซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยผมโดนลุมหรือเปล่านะแต่ เท่าที่เห็นคือโดนลุมนะคือแบบมันนัดกันลุมผมเลยเว้ยซึ่งตอนหลังๆเนี่ยมีมารีอีกตัวหนึ่งมาลุมนะ คือมึงไม่เปลี่ยนเป็นมารีนทุกคนเลยล่ะจะได้ลุมง่ายๆหน่อยมันจะแค้นเลยขนาดนั้น ซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดผมฆ่ามันได้เนี่ยมันจะต้องเป็นอะไรที่น่าสนุกแน่ๆเว้ยซึ่งผมก็หาจังหวะฆ่านั่นแหละนะต้องฆ่าตัวที่ไม่ซ้ำใครด้วยโบ๊ะไปหนึ่งที คือแบบคอมโบที่ผมเปลี่ยนเล่นไปเรื่อยๆนะ และช็อตนี้ก็คือช็อตที่มารีนเนี่ยมัน 3-1 ผมนะแต่ว่าอย่าลืมว่ามารีนเนี่ยมันไม่ได้ ally กันใช่ไหมล่ะไอมารีนก็ได้โดนฆ่าเฉยเลยเว้ยโดนหักหลังตึงๆแต่ว่าไม่ต้องกังวลเพราะผมเนี่ยไปล้างแค้นให้มารีนเรียบร้อยแต่ผลสุดท้ายมันก็ ลุมผมอยู่ดีนะไม่เข้าใจเลย จากนั้นมารีนออกเกมไปก็เหลือ 2-1 แล้วไงคือสงครามมันไม่จบสักทีแล้วผมก็3-3เขาไม่ได้ด้วยนะผมก็เลยต่อ เขาตรงๆผลมังกรเนี่ยเขา combo ไม่เป็นนะครับ คือเขากดแค่ skill C แล้วก็ Z แค่นั้นจริงๆอ่ะมันไม่มีอะไรมากมายนะ ก็สำหรับวันนี้ผมขอปิดคลิปเกาๆไว้แค่นี้แล้วกันเพราะว่าคือช่วงนี้ผมไปโรงเรียนได้ไงมันไม่มีเวลาทำคลิปนะครับผมก็รีบทำให้ไวที่สุดแล้วแหละคือ โหวิ่งไปเปิดคนอื่นแบบไม่สนอะไรเลยนะแต่ส่วนมากผมก็ 1-1 ซะส่วนใหญ่คือเขาสู้ด้วย